จับผับลับย่านห้วยขวาง นึกว่าปรับปรุงพอขึ้นชั้น 3 จัดเต็มทั้งแสงสีเสียง รวบนักท่องเที่ยวจีน 26 ราย มั่วไอซ์ มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าพันตำรวจเอกประสพโชค เอี่ยมพินิจ ผู้กำกับการ สน.ห้วยขวาง นำกำลังตำรวจ สน.ห้วยขวาง และกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี เข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์ 5 ชั้น ภายในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 4 เขตดินแดง กรุงเทพ พร้อมจับกุมนายสาคร สงวนนามสกุล อายุ 25 ปี เป็นชาวอำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องมาจากคดีนี้ตำรวจ สน.ห้วยขวางได้รับแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการลักลอบเปิดสถานบริการ จึงมีการประสานตำรวจกองกำกับการ ดส. เข้าร่วมตรวจสอบอาคารดังกล่าว โดยพบว่าบริเวณชั้น 1 และชั้น 2 ยังคงปรับปรุงก่อสร้างและตกแต่ง เมื่อมาถึงบริเวณชั้น 3 พบว่าห้องที่ตกแต่งแล้วจำนวน 2 ห้องระบบแสงสีเสียงและผู้ใช้บริการชาวจีนรวม 26 ราย โดยห้องที่ 1 จำนวน 7 คน เป็นชาย 3 หญิง 4 และห้องที่ 2 จำนวน 19 คน ชาย 13 หญิง 6 ทั้ง 2 ห้องอยู่ระหว่างการดื่มกินและรับประทานอาหาร จากการตรวจค้นภายในห้องที่ 1 พบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดบริเวณหน้าห้องที่ 2 พบกระเป๋าสะพายซึ่งภายในพบยาเสพติดเป็นเกล็ด ลักษณะคล้ายไอซ์บรรจุอยู่ในซองซิปล็อก 4 ถุง ตำรวจจึงได้จับกุมตัวนายสาคร ซึ่งแสดงตัวเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้จัดการอาคาร เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต และยินยอมให้ปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานบริการและจำหน่ายสุรานอกเวลาที่กำหนดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตรา 28 ก่อนนำตัวผู้ถูกจับกุมพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สน.ห้วยขวางดำเนินคดีพร้อมนำกลุ่มผู้มาใช้บริการ และพนักงานภายในร้านตรวจสารเสพติดในร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไป
มีชื่ออะไรบ้าง